I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never
สำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว skin เทลนะครับผม skin นี้เป็น skin แจกฟรีด้วยนะครับ ก็กิจกรรมเนี่ยก็เข้าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนแล้วนะครับ เป็น skin ที่ collab กับ jujutsu kaisen นะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมเพื่อรับ skin นะครับ โมเดล skin เนี่ยผมมองว่าสวยเลยนะครับในอ่าในส่วนของ skin ฟรีเนี่ยโมเดลขนาดนี้เนี่ยคือสวยแล้วนะครับผมแบบสวยสวยเกิน skin ฟรีด้วย โอ้โห skill หนึ่ง skill หนึ่งอย่างเท่ผมบอกเลย โอเคเดี๋ยวผมจะตีไอ้ตัวเล็กนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าเลนเพราะว่าอุ้ยมาตีไม่ทัน คือไม่อยากเข้าเลนมาแล้วมาโดนซูมอ่ะไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวเรามาดู skill สองครับ skill สองเพิ่ง up มาเลยครับ สามสอนสยองขวัญ ให้ผมชอบเอฟเฟกต์ไสยเวทว่ะ เป็น collab ที่สวยมากเลยนะ โอ้สวยตั้งแต่ skin ของยูของยูจิแล้วนะ เอลก็สวยดูดิ skill หนึ่งอะ skill หนึ่งอย่างจ้าบ อย่างจ้าบครับจาน เฮ้ย นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งสยบ หยุดทุกการเคลื่อนไหว เวลาเราเจอเอลสุเอ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพวกนี้มันพวกโยนข้าวโยนของนี่หว่า ยังอยู่ไหมเนี่ย ไปหรือยังนะ โอเคไปแล้วครับ ได้ยืนกับเอลสูสองคนละ เวลาที่อ่า ว่าแล้วว่ามันจะต้องมีไอคีล่าอยู่ด้วย ดีนะ ผมออกไปยิงแค่ลัด แค่ลัดคีปอะ เอาเป็นพลังแฝง minion kill มาด้วยผมว่า carry ยุคเนี้ยต้อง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 พกนะ เพราะว่า มันค่อนข้างยืนเลนลำบากนะครับ ตายง่ายมาก carry แบบเนี้ย มันจะมีนู่นมีนี่มาหาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังแฝง minion kill อะสำคัญแบบ creep จะตายเนี่ยเราเดินไปยิงก็ตายเลยนะครับ คีล่า คีล่าเขาอยู่แถวนี้ครับ ถอยมาก่อน โอเค สู้ครับ
ป้อมเลนกลางของเรา
ที่ผม
โจมตี
อืม <laughs> ที่ผมกล้าออกไปยิงอ่ะ เพราะผมเห็นแล้วว่าคีร่ามันไม่ยอมมา tag creep ถ้าเกิดมันอยู่อ่ะ มันอาจจะต้องมา tag creep นะลิเลียจะทำอะไรเรา ญาติเยอะจัดเลนเลน carry เนี่ย ผมจอเป็นจอก่อนนะอู้โดนซูมสวนได้นะสองไปก่อนครับ กดหนึ่งครับ แล้วยิง แล้วยิง ยิงก็เดินออกมา ยิงก็เดินออกมา ยิงก็เดินมา แล้วตันสวน ตายเรียบร้อย solo queue เอลซูเนี่ย มันพยายามที่จะเดินเข้ามาช็อตกันแล้วก็ ulti นะครับ ส่วนเราเนี่ยก็เดินออก แล้วเรามี ulti อยู่ไง เรายังไม่ได้ใช้ ulti นะครับ ulti เทลเนี่ยสำคัญมาก เป็น skill ที่เอาไว้เปิดจังหวะให้เพื่อนได้ หรือว่าเป็นจังหวะรับจังหวะสวนได้เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อกี้นี้ผมยังมอง ulti ไม่ชัดนะ เพราะว่าโฟกัสกับเอลสูอยู่นะครับ แต่คร่าวๆเนี่ยคือ มาอีกแล้วจะได้รีวิวไหม แต่คร่าวๆเนี่ยสวย เมื่อกี้เนี่ยคือเห็นเอฟเฟกต์แบบลางๆก็สวย เดี๋ยวขอดูใหม่อีกทีนึงชัดๆ ขอขยี้ตาดูหน่อย โอ๊ย อะไรอ่ะ วิกเลยเหรอ วิกเลยเหรอ double kill ดีอย่างงี้ ผมก็รวยดิครับ เนี่ยทำอะไรอะ slow slow ไป เรามี ulti นะ ติเราไกลนะ เรียกว่าสูตรปลายสอนครับ ได้ flick ด้วยนะครับผม และ ulti โคตรเท่โคตรจ้าบ รวมพลังไว้ที่ปลายลูกศรนะครับ แล้วก็ยิงออกไป อิกกี้เรามาปิดหลังแล้วตรงนี้ชาร์จทันที ชาร์จทันทีครับ ได้แข่งครับผม
แนวป้องกัน
ยิงค้ำไปยิงค้ำไป แล้วเดินถอยออกมาครับ
กำลังถูกส่งออกไป
ยิงถอย ยิงถอยนะครับผม ยิงถอย โอ้โอเค ถอยยาวอะไรอย่างงี้ โดนบอลไล่เลยครับ ถ้าเพื่อนดึงมาคือผมยิงให้ได้นะ ผมไม่อยากเดินไป เล่นเราต้องอ่ารักษาระยะนะ เราเล่น carry ไม่ใช่แบบเดินใส่เข้าไปเลย เขาก็อาจจะ skill รอรับเราเหมือนกันครับ โอ้ผมชอบ skill หนึ่งมากเลย ผลที่แทบส่วนมาก skin ฟรีไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์นะ อันนี้ skin ฟรีมีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์ทุกสอ่าทุก skill ด้วยหนึ่งสองสามมีหมดเลย เออถ้ามีเอฟเฟกต์มันก็ต้องมีทุก skill อยู่แล้วเนาะอืม พูดอะไรเนี่ย ผมเล่นแค่เจาะเกาะเล็กนะครับผมแล้วก็มาเล่นเป็นดาบชี้นะ เอาเจาะเกาะเล็กเนี่ยมาเล่นในช่วงต้นเกมครับ ให้แบบ ให้มันยิงแรงๆนะครับผม โอ้ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยเกาะ เกาะหลายๆตัวเนี่ยพวกตัวบางๆอย่าง carry mage อย่างเงี้ยมันจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เรามีเจาะเกาะเราก็จะแบบ ยิงแรงเลยในช่วงต้นเกม ยิงฟรียิงฟรียิงฟรีมี stun นะมี stun นะมี stun นะ อ่าอย่างนี้อย่างนี้โดนผม stun สองหยองกึ๋ม
ของเราถูกโจมตี
โซโล่ฮิวให้แล้วครับ เทลเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากถ้าเกิดเล่นกับทีมอะ ตัวมันเลนแข็งครับ มีทั้ง skill slow มีทั้ง skill stun นะครับผมแล้วก็มี damage ด้วย ปิกอ้าวโอ้แย่แล้วผมกำลังจะตายทุกคนผมกำลังจะตายผมสั่นสู้ผมหลบ จุ๊บหลบหลังอีกกี้ จุ๊บ โอ้โอเค โอโลยิวให้ เน็ตผมไม่ค่อยดีนะทุกคน เฮ้ย ฮะสวยสวยโตโร่โตโร่รับสวยจัดโตโร่รับสวยจัด อะไรลิเลียอะไรลิเลีย stun ให้ก่อน ตายสวยมาดิอ่ะ จะกลับล่างมันจะกลับล่างแล้วผมยิงตายก่อนไงคีรัวๆ ขึ้นเป็นโบเคนไปเลยแล้วกันนะครับ เอาแบบยิงหนักๆแรงๆเดี๋ยวขึ้นดูเลือดเล็กมาด้วยเราจะได้แบบ ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆนะครับมีดูเลือดเล็กสักชิ้น ไอ้ฟื้นเลือดคีป่า รีบดันเลยครับผมเพราะว่าเขาน่าจะวุ่นอยู่ที่เลนล่างครับเพราะฉะนั้น รีบดันคีบเข้าป้อมจะได้ยิงป้อมให้จบครับผมโป้งโป้งสองนัดแตกครับนัดละแปดร้อย ยิงแรงมาก กลางอาณาเขตแล้วยิงเจ็บ เจ็บไปแล้ว เรามีอันตีเปิดให้เพื่อนได้นะแต่ลิโป้เข้าไปแล้วครับจังหวะนี้ ส่วนผมยิงป้อมให้แล้วกันอืออืออือ ไม่ไหวแล้วเพื่อน ขอคีปนะ
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
กีล่ากีล่า หนีดิเจอเอ้ยลิเลียจะโป๊ก ตำแหน่งยืนสำคัญเนี่ยผม เราเป็น carry ขาตายนะ ถ้ามันไม่ได้จริงมาเอา dark ดีกว่าปะ
พลังนั่นจะดีร้าย
ยิงเลย เรียกว่ายิงเปิดเลยครับ โอ้ยิงแรงมาก <laughs> ยิงอย่างแรงเลย ลูด dark แป๊บเดียวหาย
ฉันรู้สึกได้ถึง
เกมนี้ผมรวยด้วยไง ผมไม่ตายเลยสักตัวแล้วก็ได้ค่าด้วย แล้วก็แบบได้ฟาร์มเรื่อยๆเลย
นี่คือลูกศร
เทลรวยแบบนี้ หยุดยากครับ ถ้าเราไม่แหลม <laughs> มิกกี้ตีสวยจัด
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่
ตั้งปั้งปั้ง เกือบแตกถ้าเกิดขี้สามดอกนี่คือล้มเลย เอาเลยแล้วกันผมอะ ผมจะได้กลางอาณาเขตบ่อยๆ slow stun ให้เพื่อนกลางอาณาเขตแล้วยิงปักปักหาย <laughs> บรรยากาศจะเข้าบ้านครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
น่าเอาหรือเปล่า กลางอาณาเขตยิงดีกว่าครับระยะปลอดภัย ทีมล่างดันครับ เล่นต่อเรื่อยๆเลย ตัวเราเนี่ยคือมันยิงไกลอยู่แล้วนะครับ มันเล่นง่ายเวลาจะขึ้นบ้านนะดูดิดูดิ เจ็บ เจอหน้านี่คือเจ็บ ผมยิงผมยิงละลายไปแบบไม่ว่าจะเป็นแทงถึง ถอยออกมาถอยออกมา slow ก่อนครับ slow ก่อนแล้วยิงป้อมปัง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 แตกครับ ตาตันแล้วยิงปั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 งแตก <laughs> เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นดาบแดงนะเอาแบบแรงๆเลย เหลือแค่ป้อมบนครับ เกมน่าจะจบไม่ยากนะแบบนี้ถ้าเกิดเราไม่พลาด ระวังแค่แพนด้าฟิกใส่เราก็พอ เคลียร์กลางแล้วเพื่อน slow ให้หนึ่งที หลบโป๊กลิเลียครับโซโล่เข้าไปเล่นให้แล้วตรงนี้ เอาด้าก่อนเอาด้าก่อนเอาด้าก่อนตัวล้วงตัวล้วงเรียบร้อยครับตัวล้วงตาย slow ครับ slow หยอก skill สองเนี่ย slow เขาแล้วเราวิ่งไวด้วยนะอุ้ยลิเลีย อ่าสวยไปไม่ได้ skill ผม ปีไง ตาตัน flicker ยิง ตบ มาเดี๋ยวสุอุ้ยอุ้ย อุ้ยจิ๊บจิ๊บอาจจะอาจจะยิงเหรออ้าวโตโร่รีเลือดมีเล่นต่อนี้เล่นต่อมีเล่นต่อแบบนี้เล่นต่อ ยิงบ้านยิงบ้านจะขอยิงคนก่อนได้ปะ ขอยิงคนก่อนได้ไหม มันอยากยิงจังเลยมันอยากยิงจังเลยปักปักหาย <laughs> จี จี ครับผมโอ้โหอย่างเถื่อน Tel'Annas กับ skin ใหม่ของเขาอะ เป็น skin ฟรีที่สวยมาก เอาไปหนึ่งร้อยเต็มสิบเลยสำหรับ skin ฟรีสวยแบบนี้ เกมนี้ก็เป็นเกมใน rank สิบสี่ดาวขึ้นสิบห้าดาวนะครับ เก็บ เอ็ม วี พี มาได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู damage นะครับผมแต่ก่อนจะไปดู damage เรามาดูเอฟเฟกต์เปิดตัว นี่แล้วค่อยๆดึงธนูออกมาแล้วก็ง้าง สวยผมบอกเลยว่าสวยครับ skin นี้ สวยทั้งโมเดลสวยทั้งเอฟเฟกต์ damage สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเยอะ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ Tel'Annas ยังไงเนี่ยทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับผมจะได้ได้ skin ฟรีๆสวยๆแบบนี้มานะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครอยากจะ support กันเนี่ยก็สามารถกด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะสมัครสมาชิกเข้ามาได้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
The way we were living in a fantasy. When I kiss her.